ไปเลย
ไป
เออ
เลย
ควาญช้างตำนานมาแล้ว
ไอ้พวกนี้มอง สิรอดเนาะ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะ แซบนะ โดย ควาน ที่ ทุ่มหลังเขียวนะครับ ทางหนา นี่ ให้ชม อีกแบนมู โอ้ ครับเรามาลุ้นกันนะครับ เอาพระหาย ไม่รู้ว่าพระไปไหนนะครับ แน่แน่แน่อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งลูก อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เบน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 
บ้านดาว ตอนนี้พระอยู่บ้านดาว
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
ไปลูกไป ไปลูกไป
ไป
ภาพชัดดีไหมครับ ภาพชัดเสียงโอเคคมชัดแจ๋วเลยไหม จะบัวเดินแปลกๆปะ
ยังแม่มาท่านเขาเลย
ฮะ เขา
โอ้ยถึงขั้นต้องขี่นะฮะ
บัว ถึงขั้นต้องขี่นะครับ
ขี่ไม่ได้แล้วครับ
ดูไม่ได้ โหถ้าไม่ขี่นะโอ้โหดู พี่ปลามันปลานี่
ถ้าไม่ขี่นี่หมุนปุ้ยนะฮะ ถ้าไม่ขี่นี่ อยากจะบอกว่าบัวจะแปลงร่าง
ก็
เสือเอา มันตกอะไรนะ
ในรอบหลายเดือนนะที่ขี่เขาเลย ไม่เคยแบบสัมผัสเขาหรือว่ามาขี่เขาเลยนะ มาถึงกันเล่นกันเลยวันแรกเนี่ย สงสัยจำ ฝีไม้ลายมือ อันเล่าร้อนของพ่อเสือไม่ได้ครับ เหมือนควานหัดขี่
บุญรออยู่บ้านดาว FC บอก
ฮะ
บุญรออยู่บ้านดาว
เหมือนรอขี่ยังไงไม่รู้นะครับ ไม่เหมือนควานฝึกขี่ช้างไงไม่รู้ จับซ้ายจับขวาอยู่อะ
จะเป็นหมูหรือจะเป็นกาครับ เข้าบึงเอาด้วยพี่น้องเอ้ย
มาเป็นกำลังใจลุ้นไปด้วยกันนะฮะ
เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC
ขอกำลังใจหน่อยนะภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับถามเชิญอ่านเมนได้ด้วยว่าภาพชัดเสียงชัดวะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับผม
โอ้มีเดียวคนแซว
เอามีแต่คนแซวครับมีแต่คนแซว
มีเดียวคนแซวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮาเฮาเฮา เฮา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  ของแท้เนาะโอ้นี่ของแท้มาเองเฮ้ ตรงไหนดีใช่ไหม อย่างดีลูกอย่างดี อย่างดี เฮ้ยไม่ต้องหลบครับไม่ต้องหลบแล้วเสือมาเองครับไม่ต้องหลบครับ ฮะ ขี่ไปหาดาวครับผม ใส่บาตรก่อนเดี๋ยวไปลัดพระเอา เอา มาแม่ด่ามาแม่ วันนี้มากับพ่อนะครับควานใหญ่มาเองฮะ
อย่าขี่มาใกล้ข่อยหลายข่อยย่านอุ้ย
นะ ยังไงวะ นอนอยู่หน้าบ้านแล้วมัน เฮ้ยเฮ้ยขาขาขา เฮ้ยขาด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  ฮะ บุญตาพี่ดิวบอกบุญตา ในรอบหลายเฮ้า เออขาขาขา เฮ้ยขาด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  ขาดขาดขาดถอยลูกถอย โอ้มันคือคนละคนเลยว่ะไม่อยู่กับควานเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจับกัน
เฮ้ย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 
เออเดี๋ยวดึงเสบียงเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปกระโดดขี่แล้วดาวเลยดิ เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อนไปก่อน สี่แล้วอันมือนี่ไปล่ามาจานขี่เอง เย้เดินดีเดินดีเดินดี ดูนะฮะ เอาเอาเอา บัว เอา มาสิงมา ป้าเป็นมูแน่ ปักสิงแม่ แบตยังเบิด เอา เอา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  เอา เอาเอาเอ๊ะสร้างนี่มั้ย เอาเลย จับเบิ้ง เออ เฮ้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวผมพาช้างกินหญ้าก่อน ให้สบายใจลง ปกติต้องแบบอัดกันนะก่อนจะเดินมา ถึงไม่สวิสวัสด ปกติก็ไม่เป็นแบบนี้นะ จะเป็นหมูหรือเป็นจ่าทำไมขาสั่นวะเพื่อน ขาคือสั่นวะเฮ้ยบัว โอ้ ถอยถอยถอย อันนี้เขาอู้อันนี้เขา นี่ เบน วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะไผ่ ขึ้นหรอบ่ มาวะ ได้วะ ไปข้างหน้าวะ
ข้างหน้าไหน
เออบัวถึงจะไปด้วย
ฮะ
เออ
ทำไมบัวไม่ไปอ่ะ
ฮึบ เอา โอ้ บัว เอาบัวเบน
ดูฮะดู
เบน
ไอเสือไอเนี่ยมันเปแล้ว ไอนี่มันเป๋แล้วเสือ
ไหน เอาบ่
พลาดอ่ะ โอ้ยดูพี่น้องเลย
เบน มาวะมาวะไปน้ำหนาเนี่ย
โอ้โหปวดสมองจริงเลย
เอา ตายตายตายกูตาย
เทแล้วพี่น้องเทแล้ว
เอาลูกเขา
เดี๋ยวขอใส่ไม้กันสั่นแป๊บนึงนะฮะ มันอาจจะ หมุนๆหน่อยนะ
โอ้ ยเนาะเอา เอา โอ้
ไปเลย
ไปไหนไปเลย
เอาไปดูไงไปใส่บาตรไง
เดี๋ยวเฮา โอ้สามขึ้นหลอกแหลกหลอกแหลกว่ะ แน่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 โอ้อ่านโอ้ ไปวะ
มาเด้ ไป
โอ้บุกบุกบุกพุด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 โอ้โอ้โอ้
มานี่มา ต้องให้ผมไปด้วยนะครับ
โอ้โอ้ โอ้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  ไม่รู้จะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่า หรือจะเป็นสิบตำรวจ
โอ้โห ไอ้เหี้ยถูกใจเขาเลยวันนี้
เบน เหมือนนี่ไหมเหมือนได้ปลดปล่อยไหม บอกรอเวลานี้มานานแล้ว
เดี๋ยวขอเซ็ต เครื่องใหม่ก่อนนะฮะขอเซ็ตเครื่อง ตั้งแต่พลิกโทรศัพท์กลับมาเนี่ยมันจะหมุนๆนะ
อะไรเนี่ยทำไมช้างอะไร
ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง แฟนสยามด้วยฮะเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่รู้สึกว่ามันจะรวนๆไงไม่รู้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาไม่ว่าเอาไปว่า เบน อุ้มบุญป่ะอุ้มบุญนะ เอาสั่งเลยเอา ช้าง บัวบานรอบักสิงนะครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
เมื่อยแท้ เอา โอ้ซอยไข่นะพี่น้องเอ้ยคิดถึงหรือคิดผิดนี่ บอกแล้วอย่าให้จับ
วันนี้บันเทิงมาก
เอา
โอ้ย
สิ
เอาเพื่อน
เฮ้ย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 
ขาอ่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นจะเฝ้าจะเฝ้า เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่ารัวดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปลูกไปไป
อุ้ยบ่ได้แบบนี้บ่ได้ได้ดิ ใจเย็นบัวใจเย็นบัว บัวคีบลูกหน่อยลูก แบบเดินดีๆให้พ่อสักวันหนึ่งได้ไหมลูก แต่ว่าไม่ต้องงอแงไหม ฮะ
ไปไปไป
เออ พอสิงไปเพื่อนนะเออ
ผมก็เดินไปกับเพื่อนนี่แหละครับ แต่ว่าช้าง
เว้นเว้นเว้น ห่วยห่วยห่วยมันคือย่างว่าตรงวะสั่งไหม
ยังผสม
ปวดหัวเลยวะเก็บง่ามขาเลย วะเบิ้งวะเบิ้งวะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้ชมไลฟ์สดใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม ฝากกด subscribe กดแชร์ด้วยผม เฮ้ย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 